ปกติเราจะไปแนะนำร้านอาหารเด็ดๆใช่ไหมวันนี้เราจะมาแนะนำร้านทำผมเด็ดๆ
สองกว่าปีที่ผ่านมาผมบิวช็อตทั้งหัว
คือพังอ่ะเพราะว่าไปดัดผมมา
ร้านน้ำผมนี่คือแบบเป็นปัจจัยที่ห้าของบิวเลยนะเพราะว่า
คือแบบไปทักเขาพี่เปล่าจริงๆชื่อลูกชายเขาชื่ออะไรจริงๆนะชื่ออะไรดมที่หัวเหม็นหัวเหม็นไหม
ไปไหนนะวันนี้
君の虜になってしまえばきっと。
อย่าลืมซับในเฮ้อย่าลืมซับมันเฮ้อย่าลืมซับตะไคร้เฮ้อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึงหนึ่งล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็คือว่าเราไม่ได้สระผมแล้วก็เกิดอาการคิดว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์นี้เนี่ยร้านทำผมเขากลับมาเปิดได้แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เราทำคอนเทนต์เราจะไปช่วยเหลือร้านทำผมแถวบ้านกันเราจะไปโปรโมทกันนะคะทุกคนเพราะว่า
คนก็รู้ใช่ไหมคะว่าบิวเนี่ยอยู่พระรามสองมาตั้งแต่เกิดแล้วก็แบบว่า
เฮ้ยอยากจะมาแนะนำทุกคนก็คือว่าเราอะเจอร้านนี้จาก Google นะคะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำผมด้วยเพราะว่าหนึ่งสิ่ง
ตั้งแต่ทำ YouTube มาก็คือทุกคนเนี่ย search ว่า
Bew Varaporn ผมเยอะมากก็เลยเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปทำทรีทเมนต์ละกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกคนได้ติดตาม
บิวหลายๆช่องทางนะคะสองกว่าปีที่ผ่านมาผมบิวช็อตทั้งหัว
คือพังอ่ะเพราะว่าไปดัดผมมาทีนี้เนี่ยก็เลยชอบทำทรีทเมนต์มาก
เพราะว่าการทำทรีทเมนต์เนี่ยก็คือแบบการบำรุงผมแบบเข้มข้นก็เขาเรียกว่าอะไร boost ผมให้ผมกลับมาได้แบบมีสุขภาพดีแล้วก็ผมนุ่มขึ้น
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาร้านปิดใช่ป่ะเราก็เลยแบบไปร้านทำผมไม่ได้เราก็แบบทำเองอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยปกติเราจะไปแนะนำร้านอาหารเด็ดๆใช่ไหมวันนี้เราจะมาแนะนำร้านทำผมเด็ดๆร้านที่เราจะพาไปเนี่ยก็คืออยู่แถวพระรามสองเนี่ยแหละตั้งแต่ที่เราแบบผมช็อตอ่ะมันทำให้เรารู้เลยว่าผมมาสำคัญแล้วแม่ทุกคนในบ้านก็บอกว่ามึงเพิ่งรู้เหรอว่าผมสำคัญบอกเอ้าใช่สิ <laughs> อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปละดมที่หัวเหม็นหัวเหม็นไหม
ไปไหนนะวันนี้
君の虜になってしまえばきっと。
ไม่ได้สระไงก็พอเรา
เป็นเป็นป่ะเวลาเราจะไปร้านทำผมมาเราก็ไม่สระผมไงแล้วแบบ
ไม่คือเขาเรียกให้เราดม
เราก็ต้องมัด
แล้วพอเราดมเขาก็ดึงหัวเขาหนี
อาย
ต้องไปช่วยป่ะ
ไม่ต้องไปค่ะแล้วก็ผลักเองออกไปปึ๊ชเพราะว่าวันนี้นะคะทุกคนบิวไม่ได้มาคนเดียวค่ะเพราะวันนี้แพนทีนและบิวกับแคมเปญผมพร้อมก็พร้อมไปต่อนะคะทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์พิเศษขึ้นมานะคะทุกคนและที่สำคัญเราจะไปมอบแพนทีนโก
ไม่ต้องเหรอ
นี่ โอ้โหหนักมากเป็นทรีทเมนต์กระปุกทองนะคะทุกคนจำนวนสิบสองกระปุกให้กับร้านซาลอนที่บิวเลือกมาบอกเลยว่าแอบดมแล้วคือหอมมากแต่ว่าวันนี้ไม่อยากทำเองค่ะเพราะว่าอยากอุดหนุนร้านซาลอนก็เรียกได้ง่ายว่าวันนี้เนี่ยเราทั้งเอาแพนทีนโกกระปุกทองเนี่ยไปมอบแล้วก็ไปอุดหนุนเขาแล้วก็ทำคอนเทนต์พิเศษนะคะทุกคนเพื่อที่จะโปรโมทร้านซาลอนที่บิวชอบด้วยอ่ะไปพร้อมแล้วไปค่ะทุกคนก็คือออกเดินทางกันแล้วนะคะบอกเลยว่าแป๊บเดียวถึง แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกทุกคนเลยนะว่าที่บิวมาร่วมกับแคมเปญโปรโมทร้านในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนแบบ
เกือบปีเหมือนกันนะที่แบบว่าร้านทำผมอะไรเงี้ยโดนปิดนะคะทุกคนเป็นระยะเวลานานเลยปิดระยะยาวอะไรเงี้ย
สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าก็ไม่กล้าเข้าร้านไม่มีลูกค้าเข้าร้านทำให้ขาดรายได้เป็นระยะเวลานานด้วยทีเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
ร้านทำผมนี่คือแบบเป็นปัจจัยที่ห้าของบิวเลยนะเพราะว่า
เป็นคนที่ชอบทำผมมากแบบสระไดร์อย่างเงี้ยทำทรีทเมนต์อย่างเงี้ยต้องเข้าแล้วแบบอย่างน้อยๆแบบอ่ะเดือนละ สามสี่ ครั้งอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากร่วมโปรโมทกับแคมเปญนี้เพื่อที่จะช่วยอุดหนุนแล้วก็โปรโมทร้านซาลอนแถวบ้านคือร้านที่บิวจะพาไปวันนี้นะทุกคนอยู่แถวบางมดซึ่งใกล้บ้านมากชื่อร้านว่าโอซาลอนเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเจอใน Google อย่างที่บอกก็เดี๋ยวเราจะไปสระไดร์ทำทรีทเมนต์นะคะคือต้องบอกว่าพอแพนทีเนี่ยทำแคมเปญดีๆแบบนี้ขึ้นมาบิวก็เลยรู้สึกว่า
เฮ้ยเราอยากทำคลิปนี้มากแล้วก็อยากจะไปอุดหนุนร้านซาลอนแถวบ้านด้วยแล้วก็อยากจะไปแบบส่งกำลังใจให้เขาแล้วก็แบบมอบอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับเขาด้วยนะคะทุกคน
ก็ไปไปทำผมกัน ผมเหม็นมากตอนนี้ โอเคถึงแล้วนะคะทุกคนร้านโอซาลอนนะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปนะคะทุกคนอุดหนุนแล้วก็เดี๋ยวไปอัปเดตเขาว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเขาได้รับผลกระทบอะไรบ้าง นี่นะคะทุกคนเห็นไหมใส่หน้ากากตลอดเวลาอยู่ที่ร้าน อยากจะถามว่าแบบที่ผ่านมาค่ะสถานการณ์เนี้ยได้รับผลกระทบอะไรบ้างอะคะ
ขาดรายได้ค่ะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้ช่างค่ะ <chuckles>
อ๋อก็คือยังมีแบบว่าค่าใช้จ่ายพวกแบบพนักงานอะไรอย่างนี้อยู่ถามหน่อยนะคะว่าปิดไปเป็นระยะเวลานานไหมคะ
ใช่ เดือนกว่าเกือบสองเดือน กลับมาเปิดได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ
แนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะว่าแบบว่าถ้าอยากมาทำร้านนี้เนี่ยต้องมาเดินทางมายังไงอะคะ
พระรามสองซอยสี่สิบสาม ซอยตรงอยู่ข้างโรงพยาบาลบางมดค่ะ
โอเคได้เลยก็เดี๋ยววันนี้นะคะไม่ได้มามือเปล่า <laughs> เอาผลิตภัณฑ์แพนทีนโกมามอบให้ด้วยก็แบบส่งกำลังใจให้นะคะช่วงนี้แล้วก็อันนี้เป็นแพนทีนโกนะคะทรีทเมนต์กระปุกทองเป็นสิบสองกระปุกคำนวณแล้วก็ใช้ได้ประมาณลูกค้าหนึ่งร้อยคน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตใช้อันนี้ในวันนี้ด้วยได้ไหมคะโอเคได้ไปเดี๋ยวเราไปทำทรีทเมนต์กัน
ค่ะ ได้เลย
นี่เดี๋ยวเราจะมาดมกันนะคะทุกคนว่าหอมไหมหุยเนื้อเข้มข้นมากตึงตึงตึง หอมมาก อยากใช้แล้วป่ะเดี๋ยวเราทำทรีทเมนต์กัน แพนทีนโกลทรีทเมนต์กระปุกทองสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นทรีทเมนต์ตัวใหม่ล่าสุดจากแพนทีนที่มีคอลลาเจนที่เป็นส่วนผสมพิเศษ ช่วยฟื้นบำรุงผมที่แห้งเสียถูกการทำสีหรือว่าดัดจัดทรงมาเนี่ยให้ผมกลับมานุ่มสุขภาพดีแล้วก็เงางามด้วย โอเค ตอนนี้ก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามราคากันดีกว่าค่ะ เผื่อว่าใครจะมาอุดหนุนร้านนี้นะคะ โอซาลอนว่าราคาเท่าไหร่คะที่บิวทำวันนี้ทั้งหมดเลย
ก็ราคาห้าร้อยบาทค่ะ
อุ้ยห้าร้อยบาทเอง ใครที่อยู่พระรามสองนะคะ หรืออยู่ที่อื่นนะคะ ก็มาอุดหนุนร้านนี้ได้นะคะ ยังไงก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนก็คือแบบ
ตลอดทางระหว่างรถคือเสยผมอย่างเงี้ย
ทุกคนผมไม่พันกันเลยแล้วแบบผมนุ่มมากอันนี้แบบ confirm เลยนะ แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยทุกคน และที่สำคัญจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยอาจจะเป็นร้านโปรดร้านต่อไปของบิวก็ได้นะ ทุกคนจำชื่อนี้ไว้ว่าโอซาลอน คือแบบไปทักเขาผิดบอกว่าชื่อโอแล้วก็คิดว่าโอซาลอนคือแบบชื่อเขาไงโอซาลอนเปล่าจริงๆชื่อลูกชายเขาชื่ออะไรจริงๆเขาชื่ออะไรนะ
คือ
อ๋อย
หอย
<laughs> สักอย่างนั่นแหละทุกคนก็ไปอุดหนุนใช้บริการได้นะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำทรีทเมนต์แล้วก็สระไดระดับพรีเมียมเลยแต่ว่าในราคาแค่ห้าร้อยบาททุกคนแล้วก็คือแบบว่าอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะไปใช้บริการร้านนี้หรือว่าร้านทำผมแถวๆบ้านทุกคนก็ได้นะเพื่อเป็นการแบบว่าอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนร้านซาลอนนะคะทุกคนให้แบบว่ากลับมามีรายได้เหมือนเดิมนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์แพนทีนด้วยที่คิดแคมเปญดีๆแบบนี้มานะคะก็ไปแจกกันได้นะคะทุกคนแพนทีนโกทรีทเมนต์กระปุกทอง เรียกได้ว่าวันนี้เป็นคลิปที่แบบว่าสบายใจสบายกระเป๋าแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคนไปก่อนแล้วนะคะทุกคนไว้คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามนะคะถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดอะไรนะคะก็ติดตามได้ในแคปชั่นนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ